ดู กินข้าวเสร็จหลับคาชามข้าวข้าวใหม่ลูก ไม่ แต่นี้ ไม่ โอ้ยเอ็นดูจังเลยลูกหลับคาชามข้าว โอ้ยมือก็จุ่มลงไปในชามนะคะกอดชามไว้หลับ เมื่อกี้เอาอาหารเปียกให้กินซองหนึ่งอิ่ม มือยังอยู่ในชามอยู่เลยน่ะดู ใช่นะมือยังอยู่ในชามอยู่เลยนะคะ อิ่ม อาหารซองเป็นหนึ่งซอง อาหารซองก็มาจากพ่อแม่นี่แหละให้ได้มีซื้ออาหารซองให้กับพวกหนู เนี่ยดูสิเนี่ย โถ่เอ้ย เข้ามา ใหม่ๆเอ้ย หลับโอ้ยหลับจริงหลับจัง หลับจริงจังเลยนะคะทุกคน เอ็นดูเขา มือยังจุ่มในชามอยู่เลยอ่ะลูก ให้กินอาหารเปียกกับส้มซ่าคนละซอง ขนาดนั้นเลยเหรอลูกข้าวใหม่ ฮะ เป็นขนาดนั้นเลยเหรอลูก เนี่ยส้มซ่าก็อิ่มละ ส้มซ่าอิ่มแล้วแต่งตัวส้มซ่าอิ่มแล้วแต่งตัวแต่ว่าข้าวใหม่อ่ะ อิ่มแล้วนอนกอดชาม กอดชามอ่ะดูสิทุกคนเห็นแล้วเอ็นดูข้าวใหม่มากเลยอ่ะ หลับจริงจังด้วยนะคะ หลับจริงจังด้วยเอ็นดูข้าวใหม่มากเลย ข้าวใหม่ ใหม่เอ้ยใหม่ โอ้ยใครเห็นก็ต้องหลงรักแน่ๆเลยเอ็นดู <laughs> หลับคาชามเลยค่ะทุกคน ดูเอาก็แล้วกันลูกหลานใครเนาะ หลับคาชามเลยลูกหลานใครเนี่ย โอ้ย มือยังจุ่มอยู่เลยนะคะดูมือเขานั่นน่ะ เอ็นดูน่าเอ็นดูมากเลยข้าวใหม่อ่ะ มือยังจุ่มอยู่ในชามอยู่เลย <laughs> ลูกเอ้ย ใหม่ๆเอ้ยตอนนี้ โอ้ยเอ็นดูเขา แม่กำลังไลฟ์สดอยู่หันมาอีกทีดูอีกทีข้าวใหม่หลับคาชามเลย เอ็นดูแต่ไม่ควรเขาหลอกให้เขาอยู่งั้นนะคะ ไม่อยากให้เขาตื่นให้เขานอนตรงนั้นแหละไม่ควรเขาละ ให้เขาหลับไป ให้เขาหลับอยู่อย่างนั้นแหละ เอ็นดูลูก ใหม่ๆเอ้ย ตื่นแล้วตื่นแล้วทุกคนตื่นแล้ว ตื่นแล้วกินข้าวต่อนี่นี่ดูดูดู ตื่นแล้วกินข้าวต่อ เล็มต่ออีก โอ้ยลูกข้าวใหม่ ตื่นแล้วเล็มข้าวอีกนะคะเนี่ย นะ โอ้ย อิ่มไหมลูกอิ่มไหม อิ่มไหมเอาอีกไหม ฮะ จะอีกไหมลูกข้าวใหม่ <laughs> ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมากินข้าวต่อกินอาหารต่อ ละเมอหรือเปล่าลูก ข้าวใหม่ละเมอหรือเปล่า ละเมอไหมครับลูก โอ้ย น่าสงสารเด็กน้อยของแม่ อ๋อเลียปากแล้ว สงสารเด็กน้อยของแม่ จะไปไหนลูก สะบัดขาแล้ว